สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับขอบคุณครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Four of Wands นะครับหรือว่าสี่ไม้เท้าเข้ามาจะเห็นภาพของคนหลายๆคนที่กำลังมีความสุขอยู่เห็นไหมครับและเหมือนกับแม้กระทั่งแมวอ่ะหรือคนที่เขารักหรือว่าบ้านหลังนี้มันก็ดูดีไปหมดเลยฉันไพ่ใบนี้เหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีพิจิกหลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มได้รับความรู้สึกดีๆเข้ามาหรืออาจจะรับความสุขกลับมาคืนมาหาคุณแล้วฉัน Four of Wands หมายความว่าสี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองนะครับจะเห็นภาพของคนเฉลิมฉลองหลายๆคนนะคุณอาจจะมีคนเข้ามามากขึ้นคุณอาจจะมีคนเข้ามาสนใจเข้ามาเรียนรู้เข้ามาคุณรู้สึกว่ามีความสุขนะครับได้เริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะฉันไพ่ใบนี้ความหมายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคม อี พี หลังเนี่ยมันเหมือนกับจังหวะตกหลุมรักอ่ะได้กลับมาตกหลุมรักอีกครั้งนึงได้เริ่มต้นความรักอีกครั้งนึงนะครับแล้วเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่า เหมือนความสุขการที่เหมือนกับมันมีแสงสว่างมันมีสีสันในชีวิตเข้ามาผมเลยคิดว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะถูกได้รับความรักความสนใจจากหลายใครหลายๆคนหรืออาจจะเหมือนกับตัวตนของคุณเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาติดต่อเข้ามาทำสิ่งดีๆกับคุณแล้วเข้ามามองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วก็เลยทำให้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาครับเหมือนกับคนที่เขารักคุณหรือคนที่ติดต่อกันเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าพระราชาถือถ้วยหรือ King of Cup เข้ามาเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาถือถ้วยในมือไม่พอแต่เขาถือกล้องส่องทางไกลแล้วเขานั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับไม่เหมือนเขาไปไหนจากคุณไม่ได้เลยนะผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เดือนสิงหาคมเนี่ย อี พี หลังหมายความว่าใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับจังหวะนี้มันเหมือนกับเพียงที่ที่เราคบกันเพียงได้แอบมองกันอยู่ไกลตัวอาจจะไกลห่างกันแต่ความรู้สึกดีๆที่ส่งถึงกันหรือความห่วงใยที่มีกันเนี่ยมันไม่เคยจางหายไปเลยนั่นเอง ฉะนั้นหมดหมวดไพ่สองใบนี้หมายความว่าจังหวะตกหลุมรักอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกที่มีต่อกันความรักที่มีต่อกันความอบอุ่นหัวใจที่มีต่อกันจังหวะที่พบเจอจังหวะที่รอที่ได้เจอกันจังหวะที่จะเหมือนกับได้พูดคุยความรู้สึกดีต่อกันห่วงใยกันเนี่ยส่งไปให้กันเนี่ยมันถึงใจกันแล้วนะผมเลยคิดว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักที่เจ็ดดาบความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปไม่ชัดเจนหรือว่าการทำร้ายจิตใจหรือคนที่เหมือนกับเจ็ดดาบเห็นไหมครับผ่านเรื่องราวกันมาตั้งเยอะแต่กลับไปเลือกคนอื่นไปรักคนอื่นมากกว่าเนี่ยมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาหมายความว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำผิดไปแต่เขาก็ยังมีการแอบมองคุณอยู่แอบคิดถึงแอบคิดถึงแอบนึกถึงแอบมองสิ่งต่างๆแอบนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณอยู่ก็เลยทำให้ว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้เหมือนกับเขาไปไหนจากคุณไม่รอดอะนะครับเขาอาจจะมีการนอกใจมีการไม่สนใจคุณแกล้งคุณแกล้งทำเป็นเหมือนกับไม่ติดต่อไม่พูดคุยหรือว่าทำเป็นเหมือนกับไม่รักหรือก็ไปสนใจคนอื่นไปรักคนอื่นอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าเจ็ดดาบครับคือการไปไหนจากคุณไม่รอดเพราะคนคนนี้ถ้าเกิดไปจากคุณแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเขาขาดหัวใจไป ขาดความรักขาดความสุข ขาดคนที่คิดถึงห่วงใยกันอยู่นั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าไพ่ของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคมคือการที่จังหวะตกหลุมรักอะเป็นอย่างเงี้ยเสี้ยววินาทีที่ได้พบเจอเสี้ยววินาทีที่ได้เข้ามาเจอการพูดคุยกันติดต่อกัน อย่างน้อยมันก็ยังชุ่มชวนหัวใจอย่างน้อยมันก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มีส่งกันให้ไปเหมือนกับสัมผัสได้ถึงจิตใจกันและกันนั่นเอง แม้ว่าจะไม่ได้พบเจอกันแม้ว่าจะต้องเลิกลากันไปหรือไม่ชัดเจนก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาครับมันเหมือนกับเขาเองก็รู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้เสียคุณไปไม่ได้ สุดท้ายต้องกลับมารักกันสุดท้ายต้องแพ้หัวใจอย่างคุณสองคนนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ยทำนายแบบนี้ก่อนหรือถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ยจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อหรือการแอบมองแอบส่งจากเขาด้วยนะครับและเขาเองก็ไปไหนจากคุณไม่ได้เลยนะสุดท้ายจะกลับมาเพราะมันคือความรู้สึกที่มันเหมือนกับสี่ไม้เท้าอะบ้านหลังเดียวกันความรู้สึกแบบครอบครัวความรู้สึกที่เข้าใจกันความรู้สึกที่เหมือนกับดูแลซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองก็เลยแม้ว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนกับความรักที่มันเป็นรักแท้นะครับมันเป็นจังหวะที่เป็นคู่รักรักแท้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันไม่ว่าจะจากกันไปพรากจากกันไปนานแค่ไหนก็ตามสุดท้ายจะหนีกันไปไม่พ้นเขาจะหนีคุณไปไม่พ้นนั่นแหละเพราะทำไมถึงหนีคุณไปไม่พ้น Seven of Pentacles ครับหรือไพ่เจ็ดเหรียญมันคือสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้กับเขาไปมันคือสิ่งที่ผ่านมาด้วยกันชั้นเจ็ดเหรียญหมายความว่า Seven of Pentacles เขียนภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งดูสิ่งที่เขาเพาะปลูกหรือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเขาเหมือนกับเขามีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นน่ะเขาสัมผัสได้ทางจิตใจสัมผัสได้จากการหลับตาสัมผัสได้จากความรู้สึกฉันชาวราศีพิจิกหลายท่านผมอยากให้คุณลองหลับตาดูแล้วลองนึกถึงคนที่คุณรักแล้วลองรู้สึกดูว่าคุณยังรักเขามีความสุขกับเขามองเห็นสิ่งดีที่ผ่านมาด้วยกันใช่ไหมถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นอยู่ใครรู้สึกอย่างเงี้ยก็อยากให้คุณเนี่ยลองส่งคลิปนี้หรือบอกเขาก็ได้ว่ามันยังเป็นสิ่งดีต่อกันอยู่นะมันยังมีความรู้สึกรักความห่วงใยและยังเหมือนกับจังหวะที่ฉันรักเธอเนี่ยมันคือจังหวะเนี้ยมันคือช่วงเนี้ยมันคือจากนี้ไปเนี่ยแหละที่คุณจะเฝ้ารักเฝ้าดีเฝ้าคิดถึงเฝ้ารักษาคนคนหนึ่งที่มีให้แก่กันนั่นเองระหว่างคุณสองคนนั่นแหละก็เลยแม้ว่าสิ่งหนึ่งที่เขากลับมาเนี่ยหรือว่าสนใจหรือไปไหนจากคุณไม่พ้นเพราะเจ็ดละเหรียญมันคือความรู้สึกที่ต่อให้ทำร้ายคุณไปแค่ไหนคุณก็รักเขาสุดหัวใจคุณก็ดีกับเขาคุณก็ทำดีมาโดยตลอดให้หัวใจเขาไปจริงๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าหลับตาไปแล้วเนี่ยแล้วมันเหมือนกับเราไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้เห็นดอกไม้อันเนี้ยไม่รู้สึกว่าอิ่มใจไม่รู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งนี้แล้วเนี่ยไพ่เจ็ดเหรียญหมายความว่าหลังคุณเห็นไหมครับ มันมีความรู้สึกเข้ามามากมายเลยก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นได้รับโอกาสเรื่องของความรักสิ่งดีกำลังจะเข้ามาใครที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยสุดท้ายก็จะกลับมาเสียดายคุณก็จริงแต่คุณต่างหากที่อาจจะไม่กลับไปแล้วเพราะว่าเจอความรู้สึกดีๆใหม่ๆเจอการตกหลุมรักใหม่ๆเจอความรักใหม่ๆที่เข้ามาและดีกว่าเดิมเข้ามาให้คุณเลือกมันเหมาะสมกับคุณมากกว่าฉันแค่หลายคนอาจจะเหมือนกับถามว่ารักไหมก็คงจะรักคนคนนั้นแต่ที่ไม่เลือกเพราะว่าอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีสิ่งดีหรือว่าอะไรต่อไปแล้วมันเหมือนกับมันไม่หลงเหลือแล้วอะมันหมดความรู้สึกมันหมดรักหมดอารมณ์มันหมดแล้วความรู้สึกที่มันเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เฝ้าทำดีแต่กลับได้ร้ายนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาทำนายว่าหกไม้เท้าหรือ Six of Wands เข้ามาครับทำนายโชคชะตาหรือดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยว่าเหมือนตอนนี้มีดอกกุหลาบอยู่บนมือคุณแล้วผมเลยคิดว่าตอนนี้คุณตัดสินใจได้นะว่าคุณจะเอาดอกไม้หรือความรักคุณเนี่ยไปให้กับคนที่รอคุณหรือเปล่าไปให้กับคนที่เขารักคุณหรือต้องการคุณหรือเปล่าหรือคุณอาจจะกลับมาอยู่ตรงนี้ไปหาคนที่เขาแบบ เดินจากคุณไปอ่ะนะครับ และพอเขาแก่แล้วพอเขาสายเกินไปแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะกลับมาเห็นคุณค่าเห็นความรักขอความรักจากคุณนะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักของคุณตอนนี้มันคือการตัดสินใจได้ครับ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะง้อต่อติดต่อไปรักต่อไปทำดีต่อไป โดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะได้รับอะไรกลับคืนมาหรือเปล่า แต่สุดท้ายเห็นไหมครับว่ามือของคุณเต็มไปด้วยความรัก หัวใจของคุณเต็มไปด้วยรักแท้ ผมเลยคิดว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านทำนายแบบนี้แล้วกันว่าสุดท้ายความรักของคุณมันจะไปเจอสิ่งดีๆนำพาไปเจอความรักดีๆนำพาไปเจอสิ่งดีๆที่เหมาะสมกับตัวคุณเองครับ ถ้าคนนี้ไม่ใช่ อย่างน้อยคุณก็ทำด้วยความรักทำด้วยหัวใจ ให้ไปหมดทั้งใจ ให้ไปหมดทั้งความรู้สึก ให้ไปหมดทั้งความรักที่เรามีทั้งหมดหน้าตักเลยนั่นเอง สุดท้ายสิ่งดีเหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ยออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ ชั้น Seven of Wands หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มันขาดกันไปไม่ได้อะเจ็ดไม้เท้าหมายความว่าเขาขาดคุณไปก็จริงนะเขาอาจจะผลักไสไล่ส่งคุณไปหรือไปมีคนอื่นนะครับหรือเลิกลาคุณไป แต่ไพ่เจ็ดไม้เท้าหมายความว่าคนคนนี้เขาแพ้ที่มือที่หัวใจคุณเห็นไหมครับเขาแพ้เวทมนต์เขาแพ้สิ่งพิเศษในตัวคุณเขาแพ้ความรักของคุณนั่นเอง นะครับฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนที่สู้ทน ทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียว หรือตกหลุมรักอยู่ข้างเดียวตอนนี้แต่สุดท้ายจังหวะมันมีอยู่แล้วครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าใจกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันดีมากพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันรู้สึกถึงกันมากพอเนี่ยหรือคือสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันพอดีสำหรับหัวใจของเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นจังหวะที่ ฉันรักเธอ จังหวะที่รักกัน จังหวะที่ตกหลุมรักกันและกันนั่นเองฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าเสี้ยววินาทีที่ได้พบเจอกันเสี้ยววินาทีที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลมันมีความหมายเสมอสำหรับคุณสองคนครับวันนี้อาจจะไม่มีคุณค่าวันนี้อาจจะไปมีคนอื่นวันนี้เขาอาจจะไม่สนใจคุณหรือมีปัญหากันแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาในเดือนสิงหาคมคือแปดไม้เท้าครับทำนายว่าแปดไม้เท้าหมายความว่าสุดท้ายถ้าเกิดไม่ใช่คุณก็จะหลุดพ้น move on ไปเจอความสุขไม่ต้องอยู่กับปัญหาที่มันค้างคาใจเราแล้วแต่ถ้าเกิดมันใช่เนี่ยมันก็จะเป็นการ move ไปต่อพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นการกลับมาแก้ไขปัญหาต่างๆการฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันก็เลยทำนายว่าไม่จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามถ้าเกิดคุณยังสู้ต่อขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณจะผ่านพ้นไปด้วยดีคุณจะได้คำตอบที่ดีหรือว่าได้รับการสื่อสารการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการไปต่อแก้ไขปัญหาต่างๆกับคนที่คุณรักถ้าคุณต้องการแบบนั้นแต่เคยรู้สึกว่าแก้ปัญหาไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับแก้ปัญหาไปแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันค่อนข้างจะเยอะหรือว่าทำไปแล้วปัญหามันก็มีขึ้นเรื่อยๆหรือปัญหามันไม่จบเนี่ยแปดไม้เท้าคือการ move on ที่ผมทำนายให้ครับทำอะไรจนเหมือนกับหัวใจทำอะไรไปจนเหมือนกับสู้ถึงที่สุดสู้จนสุดแรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็หลุดพ้นเดี๋ยวคุณก็ไปได้เองฉันไพ่ใบต่อมาทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของ Eight of Pentacles ครับหรือไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาทำนายว่าสิงหาคมเนี่ยจะมีสิ่งดีๆที่มอบให้แก่กันเช่นคุณอาจจะส่งสิ่งความรักความรู้สึกทำสิ่งดีให้กับคนที่คุณรักและเขาเองก็ตอบคุณด้วยเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยเขาอาจจะกลับมาทำดีกับคุณเขาอาจจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณแต่สิ่งเหล่านี้หมายความว่าหนึ่งเหรียญไม่ว่าท้ายที่สุดหรือยังไงก็ตามนะสิ่งเหล่านี้มันคือหนึ่งเหรียญผมทำนายว่าคุณสองคนเป็นเหมือนกับคนที่มีความรักสิ่งดีแก่กันอย่างมากมายคงเสียกันไปยากสุดท้ายจะมีการรักษากันไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาเองก็เสียคุณไปไม่ได้เขาเองก็เห็นคุณค่าคุณและเขาจะกลับมาทำดีกับคุณกลับมารักคุณสุดหัวใจนั่นเองครับ ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะเจอความรักที่มีความสุขสิ่งดีที่เข้ามามีอาจโอกาสในการตกหลุมรักใหม่ในช่วงนี้หรือว่ามีจังหวะตกหลุมรักของคุณแล้วนะหรือถ้าเกิดใครทะเลาะคนรักเนี่ยก็จะกลับไปรักกันกลับไปทำดีกลับไปรักษากันกลับไปเข้าใจกันกับสิ่งที่ทำร้ายกันไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเก่าๆไปแล้วเนี่ยไพ่เจ็ดดาบกับเจ็ดไม้เท้าหมายความว่าต่อสู้จนหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีกับเรากับการเจ็บปวดที่ทนมานานเพื่อไปมีความสุขที่แท้จริงเพื่อไปเจอคนรักที่เห็นคุณค่าเรามากกว่าก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่หรือคุณยังมีความสัมพันธ์ที่อยากจะไปเริ่มต้นความรักใหม่หรือว่าคิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ๆมานานแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของไพ่เจ็ดเหรียญหนึ่งเหรียญเข้ามา ค่อนข้างจะมีตัวตนที่ว่าอาจจะมีโฟกัสเรื่องชื่อเสียงเงินทองหรือสิ่งดีๆที่เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาก็เลยทำนายแบบนี้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานดีๆเช่นความรักใหม่ๆความรักตกหลุมรักการดูแลซึ่งกันและกันการมอบสิ่งดีให้ใครสักคนหนึ่งมันเหมือนกับการทำบุญส่งผลแล้วนะการทำสิ่งดีส่งผลต่อตัวคุณเองแล้วนะคุณเจอความรักที่หนึ่งเหรียญจับต้องได้นะครับมีการอุปถัมภ์มีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการเห็นคุณค่ากันและเขารักคุณคือการเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขส่วนไพ่ Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้ทำนายเลยว่านี่คือความรักที่สมบูรณ์แบบนี่คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านในเดือนสิงหาคมเนี่ย อี พี หลังคือการเติมความรักที่มันเติมเต็มการเริ่มต้นความรักการตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นตกหลุมรักกันและกันอีกครั้งนึงนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรือคนที่โสดอยู่ก็ตามสิ่งดีกำลังจะเข้ามาแล้วขอเพียงให้คุณรักษาความรู้สึกเอาไว้ขอเพียงให้คุณยังทำดีต่อไปขอเพียงแค่คุณเนี่ยเชื่อมั่นในความรู้สึกที่ให้ไปด้วยความรักที่มันล้นเอ่ออะฉะนั้นหนึ่งถ้วยหมายความว่าจังหวะที่คุณรอพบจังหวะที่คุณส่งให้เขาจังหวะที่คุณทำอะไรเขาก็แล้วแต่มันเหมือนกับโลกนี้หมุนช้าลงกว่าเดิมอะจังหวะที่คุณรักเขาเนี่ยแหละมันทำให้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้มันทำให้เขาเนี่ยโลกมันหมุนช้าโลกมันหยุดอยู่ที่คุณเวลามันหยุดไว้ซึ่งกันและกันแล้วนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมานะครับมี Six of Pentacles เข้ามาครับใครที่เลิกรากันไปแล้วรู้สึกว่ายังขาดแคลนยังเหมือนกับไม่ดีอยู่เนี่ยหกเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะว่าอยากจะแนะนำนี่คือไพ่ของการแนะนำเลยว่าอาจจะทำดีต่อไปแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้กลับคืนมาหรือหกเหรียญอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาบอกให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยพร้อมจะให้เขาทุกอย่างหมดชีวิตหมดความรักทุกอย่างให้เขาได้หมดเลยนะมากกว่าความรักก็ชีวิตของเราแล้วอะและหกเหรียญหมายความว่าต่อให้ตัวคุณจะมีใครเข้ามาก็ตามคุณจะเลือกคนที่ อยากจะรักษาหัวใจอยากจะรักเขาเสมอเลยแต่เขายังต้องการคุณอยู่แต่เห็นไหมครับว่าพอคุณไปเจอความรักที่ดีๆเข้ามามีคนมากมายต้องการคุณเนี่ยคนเก่า ก็กลับมาต้องการคุณเช่นกันก็เลยคิดว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะเลือกทำสิ่งดีเอาไว้ก่อนเปิดรับพลังงานดีๆไว้ก่อนใครเข้ามาก็เลือกคุยเลือกเปิดรับเลือกสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตเดี๋ยวถ้าเกิดมันดีมันใช่เป็นคนรักกันที่เป็นคู่กันแล้วมีความสุขจริงๆเนี่ยมันจะไม่รู้สึกขาดมันจะรู้สึกว่ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันแต่เกิดอยู่ใครรู้สึกเหมือนกับไพ่หกเหรียญนะขาดแคลนหรือไม่เท่ากันสักทีนึงเนี่ย แนะนำแบบนี้ว่าส่งคลิปนี้ไปบอกเขาเป็นจังหวะสุดท้ายเป็นจังหวะตกหลุมรักเป็นเวลาสุดท้ายที่จะให้แก่กันและกันนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดสุดท้ายแล้วกลับมาแล้วมันไม่เท่าเดิมกลับมาแล้วไม่เท่าเทียมเนี่ยสุดท้ายคุณก็จะหลุดพ้นไปแล้วก็มันหมดความรู้สึกมันหมดไปแล้วที่ให้เขาเทหมดหน้าตักไปแล้วแหละ ฉะนั้นไพ่ Oracle นะครับ แนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าซินเดอเรลล่าหมายความว่าจังหวะที่เวลาที่คุณได้เจอเจ้าชายอะนะครับคุณอาจจะเหมือนกับงานเต้นรำแค่เวลาสั้นๆแค่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงที่มีให้แก่เขาเนี่ยให้กันเถอะฉันไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณยังมีเวลาอยู่กับคนที่คุณรักเนี่ยพยายามใช้เวลาเหล่านั้นให้เต็มที่นะครับเพราะเดี๋ยวคุณก็ทิ้งรองเท้าแก้วไว้กับเขาเดี๋ยวเขาก็ตามหาคุณเองแต่ถ้าเกิดคนนี้เขาไม่ใช่เจ้าชายของคุณเนี่ยเขาก็คิดว่าเวลาที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เจอกันจังหวะที่พบเจอจังหวะที่เราพบจังหวะที่รักกันจังหวะที่สบตาเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้คุณสองคนตกหลุมรักกันหรืออยากจะเป็นครอบครัวกันก็ได้นะ ฉันไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าพยายามทิ้งรองเท้าเอาไว้ถ้าเกิดรองเท้าคู่นั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าที่จะไปให้คนคนนึงที่เขาไม่ตามหาเราไปให้คนคนนึงที่เขาไม่เห็นคุณค่าของรองเท้าแก้วหรือว่ารักเราจริงๆมองไม่เห็นเราเป็นเจ้าหญิงอ่ะก็ปล่อยให้เวลาอันเนี้ยมันเป็นคำตอบปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปนะครับเดี๋ยวเวลามันก็จะพาคุณไปเจอสิ่งที่มันเป็นบ้านหรือปราสาทหรือเจ้าชายเจ้าหญิงที่คู่กันในงานเต้นรำนะครับในคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือว่างานเต้นรำของเจ้าหญิงเจ้าชายนั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ